สำหรับต้นมะขามเทศก็คือกันนะครับผมพอมันถูกฝนนะครับแล้วก็มีแสงแดดเต็มที่นะครับเพราะว่าเฮาไถนะครับไถแล้วก็ ต่อจากนี้เฮาก็สิเอาต้นไม้ที่เฮาปลูกแซมน่ะ เฮ็ดแต่งกิ่งต้นไม้บ่ให้มันคลุมนะครับบ่ให้มันคลุมกับต้นของมะขามเทศนะครับ บัดนี้ต้นมะขามเทศมันก็สิได้รับแสงเต็มที่นะครับแล้วก็ปีหน้ามันแฮงสิต้นใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะครับว่าปีหน้ามันสิต้นใหญ่กว่าเก่าขนาดใดนะครับเพราะว่า เดี๋ยวสิเอาปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกมาวางนะครับวางไว้ที่ลำต้นนะครับที่ใต้โคนต้นบ่แม่นลำต้นนะครับที่ใต้โคนต้นเลยนะครับผมเห็นว่าตัวนี้ก็ เป็นมะขามเทศที่ สีชมพูนะครับพันธุ์สีชมพูตัวนี้นะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเขียวใหญ่นะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้ก็ ไปฮอดพูนนะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักนึงนะครับผม กะสิ เอาปุ๋ยมาใส่แล้วนะครับเพื่อที่สิให้มันแบบว่า ให้มันต้นใหญ่กว่านี้นะครับเพราะว่าปีหน้านี่คิดว่าผลผลิตที่สิ ออกมาในช่วงหน้าแล้งนะครับผมก็น่าสิได้หลายคือเก่าได้หลายกว่าเก่าบ่แม่นคือเก่านะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือนำมาฝากนะครับสำหรับต้นมะขามเทศนะครับผม